อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เอ่อมีหลวงปู่ศิลาเข้ามาใหม่นะ แต่ว่าเป็นแบบเนื้อบนๆรุ่นหลักๆของแรงๆแบบนี้ของหายาก <laughs> เดี๋ยวเอามาอัปเดตแล้วก็ให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดใจกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะอันนี้ก็บางองค์นี่เอาไปเอามาจากขอนแก่นเลยนะ แล้วก็บางองค์ก็ไปเอามาจากกาฬสินธุ์นะฮะ พอดีผมไป จองพระรุ่น เหนือดวงสองมาที่ขอนแก่นนะ ก็ พี่ๆทุกท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าคนเยอะขนาดไหน <laughs> นะ แล้วก็เหนือดวงสองเนี่ยเห็นกับข่าวเขาบอกว่าออก พระจะออกมาตอนเสกสิ้นเดือนนี้มั้ง ไวมากแบบจองปุ๊บ ออกปั๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาจะไปถึงขนาดไหนนะ เอ่อ อันนี้จะอัปเดตของแรก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นปกติทั่วไปก็จะมี เอ่อ บอกอีกทีหนึ่ง โอเค ไป เอ่อ จะโชว์อันไหนก่อนดี เพราะว่าที่ไม่พอ เอานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ทุกคนทำหา สุดๆนะฮะ สำหรับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ อืม อันนี้เป็นเนื้อนวะนะ เอ่อ นวะลงยาแดงนะครับ นี่หลวงปู่ ไม้เท้า แล้วก็ลงยาสวยๆแบบนี้ นี่ ชัดๆนะฮะ แล้วก็ เท้านะ เท้าจริงๆถ้าส่องดีๆเห็นเล็บด้วยนะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังเหรียญนะครับ อันนี้เนื้อนวะนะ ไอ้ขีดๆนี่น่าจะเป็นถุงนะลูกพี่ ไม่น่าจะใช่เหรียญนะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ เห็นไหม ขีดๆลงมาอยู่นี่แล้ว เป็นถุง เป็นที่ถุงนะ เลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นะ ส่วนใครอยากรู้ว่าของเก๊ของปลอมเป็นแบบไหนก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะลูกพี่ อันนี้น้องรับประกันแท้ยันลูกบวชเลยลูกพี่ <laughs> ของแท้ไม่ต้องกลัว กลัวแค่ราคาแพงก็พอนะฮะ อ่า นี่นะ เป็นนวยาแดงแล้วก็มีติดลุ้งด้วยหน่อยๆเห็นไหม อืม สวยหายากแล้วก็ราคาแรงนิดนึงนะ มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่นะครับ สวยงาม เออ แล้วน้องก็ได้นี้มา เสมาจุฬามณีนะลูกพี่ แต่ว่าได้เป็นชุดกรรมการนะ จริงๆมีสามองค์นะ ได้มาองค์เดียว แล้วก็ได้กล่องมาด้วย ก็เลยไปหาเพิ่ม หมายถึงว่า เนี่ย จริงๆได้องค์นี้มา เดี๋ยวดู นี่ ได้องค์นี้มาก่อน องค์ องค์แรกนะ จริงๆอ่ะเขามีสามองค์ แต่เขา เขาแยกปล่อยไปหมดแล้ว ก็เลยปล่อยมาองค์นี้มาองค์หนึ่งนะ แล้วก็ได้กล่องมาด้วย ทีนี้พอผมเห็นปุ๊บ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ พระแบบสวยจริง อย่างเงี้ย เสมาจุฬามณีนะ ผมก็เพิ่งจะเคยมีนะ ก็เรียนตามตรงว่าได้มาปุ๊บสวยปั๊บนะ ก็เลยไปหามาอีกหนึ่งเหรียญ <laughs> สำหรับ ชุดกรรมการเหมือนกันนะ เป็นลงยาเขียวหน้ากาก สองเค นะ เป็นเนื้อชุบทอง แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งอาจจะเป็นลงยาแดงนะ จริงๆมีสามเหรียญเนาะ ขาดยาแดงองค์หนึ่ง เอ่อ ตามหาไม่ ยังไม่ ยังไม่เจอที่แบบถูกๆนะ อืม เดี๋ยวให้ดูความสวยงามแบบสวยจัดเลยอ่ะ เสมาจุฬามณีนะ ตรงนี้เป็นปะฉลุนะ นี่ ตรงนี้ นี่ เป็นปะฉลุแบบนี้ นี่หน้าหลวงพ่อนะ เต็ม รุ่นหลังๆอ่ะ สมุกจะสวยละ นี่นะครับ เสมาจุฬามณี องค์นี้เลขหกหนึ่งสามนะครับ จริงๆถ้าเป็นชุดเขาอะจะหกหนึ่งสามทั้งหมดเลย สามองค์แบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้เขาแยกไปเนาะ แล้วเราไปหาเช่าองค์อื่นมามันก็จะคนละเลขนะครับ นี่ สวยปิ๊ง อันนี้คือขาดยาแดงองค์เดียวเลยอะ หนึ่งเจ็ดสองสี่ นะฮะ อันนี้ขาดยาแดงองค์เดียวเลย ไม่งั้นก็ครบชุดสามองค์ละ อ่า เป็นไง เดี๋ยวรอไว้หายาแดงครบก่อน หรือว่าใครจะตัดสององค์นี้เลยก็ได้นะฮะ เผื่อพี่มียาแดงอยู่แล้วก็มาฮะ พูดคุยสอบถามได้ อืม วางไว้ตรงนี้ โอเค อ่า ไป จุฬามณีไปแล้ว อ่า แล้วก็มีอันนี้ของแรงของแรง อื้อหือ อันนี้มาพร้อมกล่องนะลูกพี่นะ นี่เลย หนุมานโชคพันล้านรุ่นแรกนะครับ ปีหกสี่ คือสวยปิ๊ง องค์นี้คือสวยเขี้ยวเต็มนะฮะ มือมือเต็มแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ถอดพิมพ์ออกมาจนเห็นจนถึงข้างข้างในนะ ปกติตรงตรงเนี้ย ที่พี่เห็นอยู่ข้างในเนี่ยจะแบบจะเต็มไปด้วยปูน อ่า ปูนขาวจะมองไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเท่าไหร่นะ แต่อันนี้คือเห็นหมดเลย อ่า อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะลูกพี่ อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะฮะ สีออกช็อกโกแลตนะครับผม นี่ คือสวยปิ๊งครบเลยแหละ แล้วก็เลขเนี่ย เลขเป็นเลขสองสี่หนึ่งเก้านะลูกพี่ ลงท้ายด้วยเก้าด้วย อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยมากนะฮะ นี่ ยันเยินครบหมด แล้วก็ติดลุงด้วยเห็นไหม ติดลุง ติดลุง สวยปิ๊งอ่ะ อ่ะ แล้วก็นี้ใต้ฐานนะ ใต้ฐานนะก็อุดผงนี่นะ นี่ ผงใต้ฐานนะครับ ใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ชอบแน่นอนองค์นี้นะ หนุมานเลือกเจ้าของนะลูกพี่อันนี้ ไป ราคาแรงนิดนึงแต่ว่าแท้เหมือนเดิมนะลูกพี่ เคยเห็นของ Lazada อยู่นะลูกพี่เนี่ย ตอนหนุมานอะ <laughs> โคตรตลกเลย Lazada ขาย สามร้อยเก้าสิบเก้า นะลูกพี่ คือแบบน่าตลกมาก โอเค แล้วก็นี่ของแรงอีกชิ้นหนึ่ง ดู เห็นไหม คลิปนี้คือของแรงหมดเลย ของแรงของแรหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จศิลาแรงนะครับ ได้มาแค่หนึ่งองค์ถ้วนเท่านั้น แล้วก็สวยปิ๊งเหมือนเดิม นี่ ชึบ นี่นะ รับประกันแท้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย อื้อหือ ของเก๊เนี่ย เอ่อ ค่อนข้างเหมือนนะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ แล้วก็คนเคยมีอยู่เนี่ย ก็อาจจะดูง่ายหน่อย แต่ถ้าคนไม่เคยมีแล้วไปเห็นตามตลาดนัดอะไรเงี้ย ก็คืออาจจะโดนได้เลยนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้กล่องก็เก๊ก็เหมือน เก๊ยันกล่องอะ ว่าง่ายๆกล่องเหมือนพระคล้ายอะไรแบบเนี้ย ตัวตัดตัวเติดคล้ายหมด เนี่ย ของเก๊ตัวตัดแบบเนี้ยก็มีรอยแบบเนี้ยเหมือนเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ด้านหลัง นี่ แต่ที่ไม่เหมือนคือขอบตรงเนี้ย ของเก๊เนี่ยจะไม่เหมือนเลย เพราะว่าของเก๊จะทำให้เรียบตึงสวยแบบเนี้ยไม่ได้นะฮะ เพราะว่าของเก๊ยังต้องถอดพิมพ์อยู่ นี่ นี่นะ หน้าหลวงปู่สวยงาม นี่นะ เออ จริงองค์เนี้ยมีมวลสารติดค่อนข้างเยอะนะ ถ้าแบบ แบบส่องดีๆอ่ะ เดี๋ยวดูให้ดู เพราะว่าผมส่องอยู่ในในเห็นวิบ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 เนี่ย วิบวิบนี่ก็คือมวลสารนะ เนี่ย วิบวิบ นี่ ตรงนี้ นี่ เนี่ย ตรงนี้ก็มวลสารเนี่ย เห็นไหม ที่แบบวิบวับวิบวับเนี่ย คือมวลสารเนี่ย วิบวับวิบวับ โอเค ไป สมเด็จศิลาแรง ราคาก็แรงสมชื่อนะลูกพี่ ถ้าใครไม่ไหว อยากได้พิธีเดียวกันก็นี่เลยนะฮะ เทวานิมิตนะ ราคาก็ถูกกว่ากัน หลายเท่าอยู่ <laughs> ราคาก็ถูกกว่ากันหลายเท่าอยู่ แต่ว่าพิธีเดียวกันนะฮะ เนื้อมวลสารอะไรเดียวกันนะ แต่ว่ารุ่นนี้ นิยมกว่าเท่านั้นเองนะฮะ นิยมกว่าน่าจะเป็นสมเด็จด้วย แล้วก็มีหลวงปู่ด้วยนะ แล้วก็เลยนิยมกว่า โอเค เอายังวางไว้ได้อยู่นะ เอ่อ ต่อไปก็ได้โชคเหนือเมฆมา ทั้งหมดสองเหรียญนะครับ ก็มีเป็นเนื้อทองฝาบาททั้งคู่นะฮะ โชคเหนือเมฆ อ่ะ นี่ โชคเหนือเมฆก็ลงรีวิวให้แล้วนะ สำหรับแท้เก๊ก็ลองไปหาดูนะฮะ ในช่องผมนี่แหละนะครับ ได้เป็นทองฝาบาทมานะ แล้วก็ ด่างๆหน่อยนะ นี่ โชคเหนือเมฆ เอาเป็นว่าไม่ซูมให้ดูน่าจะเห็นชัดกว่านะลูกพี่นี่เห็นไหม ด่างๆก็คือจะเป็น เอ่อ ด่างทองเหลืองนะ ก็จะเป็นดำๆแบบนี้ นี่ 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 นี่ด้านหลัง จริงๆองค์เนี้ยได้ ได้เลขนะ เลขสวย นี่ แปดหกห้า นี่เห็นไหม ได้เลขสวยนะ อันนี้ ได้เลขสวย อืม องค์นี้ได้เลขสวย เลข เลขสามหลักนะครับ ถึงสีไม่สวยแต่เลขสามหลักนะ ส่วนอันนี้เลขสี่หลักนะครับ แต่ว่าสี ก็พอสวยอยู่นะฮะ ราคาก็จะแรงนิดนึง นี่ อันนี้ไปได้ที่นู่นมานะครับ นี่ อันนี้เลขสองสองเจ็ดหกนะฮะ จมูกด้านหลังก็สวยนะอันนี้ อื้อหือ จมูกอันนี้สวยปิ๊งเลย หน้าหลัง นะฮะ ใครชอบก็ลองพูดคุยสอบถามได้นะ สำหรับ เอ่อ สายเสี่ยงดวงนะฮะ ช่วงเหนือเมฆนะครับ ช่วงนี้ก็จะตีกับของเก๊แล้วก็ตีกับ ของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โจร ผมล่าสุดก็เพิ่งโดนโจรไปเพราะสั่งช่วงเหนือเมฆนี่แหละ สั่งไปสององค์ส่งมาองค์เดียวนะฮะ โอ้โห ตามกันวุ่นวาย ฟ้อง เขาเรียกว่าอะไร แจ้งความ แจ้งอายัดบัญชี โอ้ วุ่นวายมากนะฮะ <laughs> เนี่ย เขาเรียกว่าความเสี่ยงในอาชีพนะลูกพี่ ใครบอกผมขายแพงนะ พี่ลองไปหาเช่าดู ถ้าพี่เจอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ของเก๊หลัก เอาง่ายๆ เนี่ย สมมุติพี่เจอของเก๊หลัก สี่พัน สักองค์หนึ่งเนี่ย เรียบร้อย ตามหาไม่เจอแล้ว เรียบร้อย ร้องแล้วหนึ่งแล้วนะ พี่เจอโจรอีก โจร โจรเนี่ยมันจะขายราคาใกล้เคียงกับของแท้เลยด้วย นะฮะ โอ้โห ร้อง เนี่ย ผมก็ร้องอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่า อย่า อย่าต่อน้องนักเลย แล้วก็อย่าด่าน้องเลยว่าน้องขายแพงนะลูกพี่ โอ้โห <laughs> น้องอุตส่าห์ไปหาของแท้แล้วก็ส่งจริงด้วย ให้นะเนี่ย อ่ะ ไป ต่อไปเป็น เออกฐินหกห้านะ ได้มาสององค์นะครับ กฐินหกห้านะ นี่ ทองแดงลมดำนะ ได้มาสององค์เลย ลมดำคู่ นี่ครับ มีเลข แปดเก้าสี่ศูนย์ นะฮะ องค์นี้ แปดเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็องค์นี้เลข หนึ่งสองศูนย์ โอ้ เลขนี้ยาวแฮะ องค์นี้เลขเต็ม หนึ่งสองศูนย์สองสี่ นะฮะ หนึ่งสองศูนย์สองสี่ นะครับ สำหรับลมดำนี่นะ เอ่อ อันนี้จะเป็นหลังยัน หลัง หลังแบบนี้ หลังเหนือดวงนะครับ รุ่นแรก กฐิน หกห้า นะครับ อ่ะ ลมดำมา สองเหรียญนะฮะ ใครชอบแบบไหนก็ลองสอบถามเพิ่มเติมได้ อ่ะ เอาเป็นอันนี้กัน กฐิน หกหก นะครับ อ่ะ อันนี้เนื้อนวะนะ นี่ ได้มาหนึ่งนะฮะ เลขสวยด้วย สองห้าห้าแปด นะครับ เลขพศ ด้านหลัง ด้านหลังกฐิน หกหก เลยผมชอบมาก จะเป็น เอ่อ วัดพระธาตุหมื่นหินนะ สวยมาก เนี่ย เห็นไหม ที่ระลึกกฐินวัดพระธาตุหมื่นหิน ปี หกหก นะฮะ สวยปิ๊งเลยแล้วเหมือนด้วย นะฮะ เหมือนเลย คมกริบ นะ อันนี้ได้มา มีนวะ มี เอ่อ ลมดำ ลมดำเลขสามหลักด้วยนะฮะ หกเก้าเจ็ด มั้งเนี่ย ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ลมดำ แล้วก็อันนี้คือชนวนไหม ไม่แน่ใจผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่เหมือนเนื้อสีอะไรเงี้ย เหมือนชนวนเลย เหมือนชนวนมวลสารเลย อันนี้ต้องไปหาก่อน เพราะว่าจะคนละสีกับนวะนะฮะ นวะจะสีออกอีกแบบนึง แล้วก็องค์สุดท้ายเป็นชุบทองนะ อันนี้คือเนื้อที่คนตามหามาก ชุบทองนะ มีทั้งหมด สี่ องค์ สี่ เนื้อด้วยกันนะ สำหรับกฐิน หกหก แล้วก็มี เอ่อ ยิ่งมียิ่งรวยเข้ามานะครับ เป็นเนื้อทองแดงซาติน นี่ เป็นเนื้อทองแดงซาติน โอ้โห หน้าหลวงปู่ คมกิ๊บนะฮะ ยิ่งมียิ่งรวยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ เอ่อ ปลอมยาก แล้วก็ราคาสูง แล้วก็สวยสมราคานะครับ สำหรับทองแดงซาตินนะ เลขหก หกอะไร หกเก้าสี่นะฮะ หกเก้าสี่ โอ้โห สวยมากนะฮะ ไป เอ่อ อันนี้พันพันล้านก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ พันพันล้านเนื้อชนวนทองแดงนะ อันนี้สีออกแบบพิงโกเลย สวยปิ๊ง เนี่ยดูเลย แบบสีชมพูแล้วก็มีเขียวแทรกๆแซมๆด้วย สีส้มเขียว ชมพูอะไรประมาณเนี้ย คือสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยดูสิ อันนี้เป็นมวลสารนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะแบบนี้ นี่ นี่เลขแหละ สองสามเก้าแปดนะครับ ชนวนทองแดง แล้วก็ เอ่อ ห่วงเชื่อมด้วย ชึบ มีทั้งหมด สามเหรียญด้วยกันนะลูกพี่นะ ตอนนี้เหลือแกะแล้วสองเหรียญ แล้วก็ซีลเดิมหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญดวงดีนะฮะ นี่ดวงดีได้ เอ่อ เนื้อนวะมา อันนี้เป็นทอง เอ่อ ทองอิตาลีนะ หรือว่าง่ายๆก็คือทอง ทองไม่แท้นั่นเอง <laughs> ขายไม่ได้ว่าง่ายๆทองเนี้ย เออ ทองอิตาลีเขาบอก โอ้โห สวยปิ๊ง นวะออกรุ้งน้ำเงินนะลูกพี่ นี่นะ ของปลอมห่างไกลนะลูกพี่ ใครยังไม่เห็นของปลอมก็ลองไปเช็คดู นี่นะ ของ ของปลอมยังไม่มีเส้นตรงนี้นะ เห็นปะ เนี่ยเนี่ย เส้นตรงนี้ สองขีด สามขีดเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็เส้นตรงนี้ที่บอกไปที่เป็นแบบขีดขีดขีดตรงนี้ แล้วก็มีเส้นขีดขีดตรงนี้ เห็นไหม ตรงเลขโค้ดตรงนี้นะ เอาง่ายๆ โอ้โห ของปลอมยากมากที่จะเหมือนนะฮะ สวย นี่นะ นวะ ได้มาหนึ่ง อ๋อ อันนี้นวะลงยาแดงก็ยังอยู่นะ นวะยาแดงหน้ากากเงิน อันนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ก็สวยปิ๊งเช่นกัน อันนี้นวะธรรมดา แล้วก็มีผิวไฟเข้ามา นี่ ผิวไฟองค์นี้ก็สวยปิ๊งเหมือนกัน กริบกริบเลย นะฮะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ซีน ซีนหลุดแล้วนี่นะ โอเค นี่นะ ไหนๆซีนหลุดแล้วก็ขอส่องหน่อย โอ้โห อันนี้ทองแดงผิวไฟนะลูกพี่ นี่นะ แบบใหม่กริป เลขเจ็ดเจ็ดเก้าด้วย เลขสวยสามหลัก แล้วก็ ผิวไฟสวยมากนะฮะ มีทั้งหมดสามองค์นะ ดวงดี แล้วก็มี เอ่อ รุ่นนี้ เอ่อ มนพการนะฮะ มนพการ มนพการนี่ก็มีมาหลายองค์อยู่นะฮะ พยายามไล่เก็บอยู่นะ มนพการ ปล่อยไม่ออกไม่เป็นไร ก็เก็บไปเรื่อยๆนะ องค์นี้สวยนะครับ ไม่มีตำหนินะ องค์นี้ นี่นะ รุ่นแรกนะฮะ หนุมานนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขดนะครับ สวนสงแกะแปะนะ ปีหกสี่ เอ่อ พิธีเดียวกับหนุมาน อ่า องค์ลอยราชาโชคนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นเหรียญนะครับ ไม่มีกล่องเด้อ มา มาจากวัดก็ไม่มีกล่องนะลูกพี่ ไม่ต้องไปตามหา อืม เพราะผมหามาละ <laughs> ผมได้มาเป็นสิบละ ยังไม่มีกล่องสักองค์นะลูกพี่ แล้วก็มีอันนี้ โอ้โห อันนี้คือทองแท้นะครับ อืม อันนี้เป็นทองแท้นะ ก็เป็นทอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทองแท้นะครับ เอ่อ เป็นเนื้อเงินนะ ลงยาแดงนะครับ รุ่นพันพันล้านนะครับ นี่นะ เนื้อเงินลงยาแดงรุ่นพันพันล้าน ไม่มีกล่องนะครับ ไม่มีกล่อง แต่ว่าเป็นทองแท้นะครับ นี่ อันนี้คือพร้อมห้อยไว้ง่ายนะครับ พร้อมห้อยเลยนะ สำหรับเนื้อเงินลงยาแดงองค์นี้ เลขโค้ด หกแปดเจ็ด โอ้โห เลขสวยด้วย เออ ผมได้มาถูกเฉย <laughs> สงสัยราคาหลุดนะ อันนี้ ไปแข่งประมูลมานี่นะ ปีหกหกนะครับ โอ้ย สวยปิ๊งนะฮะ อ่ะ เนื้อเงิน เนื้อเงินด้วย ยาแดงด้วย เนื้อเงินสร้างน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ยาแดงด้วย นิยมอีก แล้วก็เลี่ยมทอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะฮะ เลขสวยอีกนะฮะ สำหรับองค์นี้ มีแหละ จบนะฮะ อ่ะ รุ่นหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีหลุดอะไรเนาะ ประมาณนี้เนาะ หลักๆนะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นรุ่นย่อยๆแบบไวๆนะฮะ ก็จะมีพระผงรุ่นรวยๆล้านๆก็ยังมีอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ที่หกร้อยบาทเช่นเคยนะ ช่วงนี้ราคาจะยังไม่มีรุ่นไหนโดดเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ยังไม่มีรุ่นไหนโดด เพราะว่าตอนนี้มีเหนือดวงสองนะที่เขาให้จองเนี่ยก็คือโดดไปละ <laughs> นะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นรุ่นประทายข้าวเปลือกนะ ทองแดงรมดำทั้งหมดเลยนะครับ รุ่นประทายข้าวเปลือกหรือ เอ่อ อันเนี้ย อันนี้เป็นที่ระลึก อันนี้เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชื่อของที่ระลึกประทายข้าวเปลือก แต่จริงๆชื่อรุ่นเขาเนี่ยคือชื่อ เอ่อ ยุงทองนะครับ พญายุงทองนะครับ อ่ะ อันนี้มีทั้งหมดสามองค์ พญายุงทองนะครับ เอ่อ ดวงเศรษฐีเหลือสององค์นะครับ บล็อกยางนะครับ แล้วก็สาลิกาลิ้นทองนะ อันนี้ได้มาแล้วนะฮะ เป็นเนื้อทองแดงทั้งคู่นะครับ เอ่อ องค์นี้จะไม่มีกล่องแต่ว่าเลี่ยมมาแล้วนะ สีสวยปิ๊งเลยดู ไม่มีด่างเลยลูกพี่ แต่เลขก็ประมาณหลักหมื่นนะครับ สวยปิ๊ง อ่ะ ส่วนตรงนี้เป็นแบบ เอ่อ ไม่ได้เลี่ยม มีกล่องครบนะครับ อันนี้เลขหลักพันนะ ก็ด่างๆนิดนึงนะครับ นี่ เออ เดี๋ยวให้ดูว่าของแท้นะ รุ่นนี้มีเก๊นะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมเห็นน่ะ ให้ดูนี้เลย ให้ดูตรงนี้เลย ให้ดูตรง ตรงเท้าไก่เลยนะ เท้าไก่ต้องคมแบบนี้นะลูกพี่ เท้าไก่ต้องคมแบบนี้ ยันที่อยู่ตรงนี้คือเป็นแท่งแบบนี้ สวยนะฮะ เท้าไก่มีเล็บมีอะไรคมแบบนี้นะลูกพี่ ถ้าของปลอมจะไม่คมแบบนี้นะ นี่ คือรายละเอียดอะไรอย่างงี้ สวยปิ๊งอ่ะ ของแท้ง่ายๆคือสวย อ่า ต่อไป อ๋อมีเหรียญหลังเสืออยู่ นี่นะ เหรียญหลังเสือ อ่ะ อันนี้เป็นทองแดงผิวรุ้งนะครับ เป็นออกชมพูนะ เป็นออกชมพู ด้านหลังเสือนะครับ เลขสองเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ อันนี้จะออกแบบม่วงๆนิดนึงนะฮะ อันนี้ออกม่วงๆหน่อย อันนี้ก็คือแกะจากซีนเดิมให้นะฮะ คือแกะไว้ให้ลูกค้าดูนะฮะ พอ พอดีแกะเจอแล้วก็เจอเลขสวยบ้าง เจอเลขไอ้นี่บ้างอะไรเงี้ย ก็คือตอนนี้ที่แกะแล้วมีสองอัน อันนี้ก็เลขสวย อ่าให้ดู เก้าเก้าแปดเก้า เป็นไงลูกพี่ เลขสวยไหมนะ อันนี้ก็เลขสวยด้วย สีก็สวยนะครับ ส่วนใครอยากไปลุ้นเองก็มี เอ่อ ซีนเดิมให้ลุ้นอยู่นะครับ อ่ะต่อไป เป็นรุ่นลายมือลายเท้านะครับ รับทรัพย์นะ เป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ สร้างน้อยนะ แล้วก็เหลือองค์เดียว องค์สุดท้ายแล้ว เนื้อสัตตะโลหะ นี่ สวยปิ๊งนะครับ ต่อไป เอ่อ ต่อไปเป็นเนื้อ เป็นเหรียญหน้าวัวนะ หน้าวัวก็จะมีทองแดงรมดำอยู่ แล้วก็มีทองแดงมันปูเหลืออยู่นะครับ นี่ อันนี้เป็นทองแดงผิวรุ้งนะครับ อ่ะ ก็ยังมีอยู่นะฮะ สำหรับหน้าวัว แล้วก็มี เอ่อ รุ่นรวยเงินล้าน ยังมีทองแดงมันปูเหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีมันปูหน้ากากทองทิพย์นะ เหลืออยู่นะ นะ เอ่อ อ่ะ มี อันนี้แห่งชนะจนเหลือองค์เดียวแล้ว เอาแกะเลยดูกันว่าจะได้หน้ากากไหม ถ้าได้หน้ากากก็ท่วมนะฮะ โอ้โห ทองแดงผิวรุ้งครับ รู้สึกผิวรุ้งนี่คนจะชอบมากกว่ารมดำนะ เห็นว่างั้น เลขอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย หนึ่งสี่ศูนย์สี่นี่เลขหามอีกต่างหาก นี่นะรุ่นเฮงชนะจนนะด้านหลังจะเป็นไก่นี่ แล้วก็มีพศตรงนี้ นี่นะ สวยปิ๊ง เอาไป แล้วก็เทวานิมิตเนาะบอกไปแล้วนะครับแล้วก็มี ปกไตรมาสลงยา นะฮะลงยาส้มแล้วก็ลงยาขาว นะครับแล้วก็ปกไตรมาสแบบธรรมดาเป็นทองเหลืองนะครับ พัดยศนี่ชุบทองยังมีอยู่นะครับพัดยศชุบทองยังมีอยู่ ครับ หลังองคตนะฮะ เอ่อ อายุวัฒนะเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดปีนะหรือพญาองคตนะด้านหลัง อันนี้เหลือแต่ซีนเดิมแล้วนะฮะเหลือแต่ซีนเดิมแล้วห้าองค์นะฮะเอาไปลุ้น ลุ้นเนื้อเออไม่ใช่ลุ้นเนื้อสิลุ้นเลขเอาเองได้เลยลุ้นเลขสวยเอาเองได้เลยนะครับซีนเดิมนะ อ่ะแล้วก็มีเหรียญนั่งกวักยังเหลืออยู่นะเป็นซีนเดิมนะครับอันนี้แกะแล้วแกะเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะเหรียญนั่งกวัก อันนี้ก็ถูกอยู่นะอันนี้อยู่พัน เอ่อพันสองนะฮะ ถูกถูกอยู่ ต่อไปเป็น เอ่อเปิดโลกบรรดาทรัพย์ก็เหลือเป็นทองแดงลมดำนะ เนี่ยเหลือทองแดงลมดำ เอ่อเหลือแกะแล้วหนึ่งเหรียญแล้วก็ซีเดิมสองเหรียญนะครับ เหลือเหลือน้อยละสำหรับเปิดโลกนะครับ เปิดโลกเหลือน้อยละ อ่าต่อไปก็จะมี เม็ดยาเลื่อนสมณศักดิ์นะครับกับ ปกจิ๋ว นะฮะนาคปกหรือปกใบมะขามนะก็ยังมีอยู่อย่างละสามองค์ นะเลื่อนสมณศักดิ์ก็มี เหลือทองแดงนะเสมาทองแดงอยู่สามองค์ อันนี้ก็เป็นซีนเดิมหมดเลยนะครับสำหรับเลื่อนสมณศักดิ์ทองแดงนะ เหลือสามองค์แล้วก็มีเหรียญหันข้างนะเป็นชนวนอะ แต่ว่าอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอแต่มี <laughs> ถ้าพี่เอามี นะลูกพี่แล้วก็อันนี้เป็นปิดตามหาลาภเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเป็นซีนเดิมเหลือสามองค์นะเป็นเนื้ออัปปาก้าเด้อ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลูกพี่ เอ่อ ใครชอบอันไหนยังไงก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะฮะสมเด็จเออมีสมเด็จเสาห้าสีดำกับสมเด็จ เออเหลือแต่สีดำละเหลือแต่สมเด็จสีดำละนะฮะ อ่าเพราะนั้นก็ใครชอบแบบไหนยังไงก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ เอ่อแรกๆเอ่อแรกๆนี่ก็จะราคาแรงนิดนึงนะฮะสำหรับคนงบเยอะก็ ของดีแน่นอนนะลูกพี่อ่ะไป เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ